คุณคิดว่าการชำระเงินผ่านบัตรเครดิต มันก็แค่รูดแล้วผ่าน ใช่ไหมครับ
แต่เบื้องหลังการรูดใบเดียวนั้น คือธุรกิจระดับล้านล้านดอลลาร์ ที่ทั้งโลกกำลังจับตา วันนี้เราจะพาคุณล้วงลึก Visa และ Mastercard สองยักษ์ใหญ่ที่ไม่เคยปล่อยให้ใครขึ้นมาแทน
และถ้าทรัมป์กลับมานั่งประธานาธิบดีอีกรอบ พร้อมนโยบายขึ้นภาษี เปิดสงครามการค้า แล้วเกิดสงครามโลกไซเบอร์ล่ะ ใครจะอยู่ ใครจะร่วง
วันนี้เราจะไม่แค่เล่า แต่จะพาคุณวิเคราะห์แบบเจาะทะลุโครงสร้างธุรกิจ พร้อมพล็อตลับที่ Wall Street ไม่อยากให้คุณรู้
Visa และ Mastercard คือใครกันแน่
ย้อนกลับไปยุค ห้าสิบ วีซ่าเกิดจากโครงการของ Bank of America ตอนแรกมันแค่บัตรเครดิตท้องถิ่น จนวันนี้กลายเป็นระบบชำระเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ส่วน Mastercard เริ่มจากกลุ่มธนาคารพันธมิตรรวมตัวกันสู้วีซ่า แต่ใครจะคิดว่าวันนี้กลายเป็นคู่แข่งเบอร์หนึ่งที่ไล่บี้กันแบบหายใจรดต้นคอ
เปรียบให้เห็นภาพ วีซ่าก็เหมือนพี่ใหญ่ที่เน้น volume ส่วน Mastercard เหมือนน้องรองที่หัวไว วิ่งหานวัตกรรมเร็วจี๋
โครงสร้างรายได้ ใครเจ๋งกว่ากัน
ทั้งคู่ไม่ได้เป็นธนาคารนะคะ ไม่ได้ปล่อยเงินโลดเลยสักดอลลาร์ แต่พวกเขาเก็บเงินจากค่าธรรมเนียมธุรกรรมทุกครั้งที่คุณรูดบัตร
ใช่ครับ เช่น คุณซื้อกาแฟแก้วละ หนึ่งร้อย บาท ร้านค้าจะถูกหักค่าธรรมเนียมเล็กๆ ส่วนหนึ่ง ซึ่งสุดท้ายมันก็ไหลเข้ากระเป๋าวีซ่าหรือ Mastercard นั่นแหละ
ที่น่าสนใจคือ Mastercard เริ่มขยายไปให้บริการ FinTech เอ พี ไอ เอ ไอ Fraud Detection มากขึ้น จนหลายคนมองว่านี่แหละคือ Tech Company ปลอมตัวมาในคราบการเงิน
ถ้าทรัมป์กลับมา สิ่งที่เขาน่าจะทำคือการขึ้นภาษีนำเข้า สงครามการค้ารอบใหม่กับจีน อินเดีย เม็กซิโก อาจเกิดทันที
และสิ่งที่ตามมาคือ การค้าโลกชะลอตัว ค่าเงินผันผวน ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งทั้งหมดนี้กระทบต่อธุรกรรมข้ามประเทศ ที่เป็นแหล่งรายได้ทองของทั้งวีซ่าและ Mastercard
หรือแย่กว่านั้น ถ้าโลกแบ่งขั้วจริง เช่น จีนใช้ระบบ Union Pay อินเดียใช้ ยู พี ไอ แล้วเตะ Visa Mastercard ออกไป นั่นอาจจะเป็นจุดจบของความเป็นสากลของเครือข่ายบัตรก็ได้นะครับ
แล้วนักลงทุนควรทำยังไง
Visa เท่ากับมั่นคง มหึมา แข็งแกร่ง Mastercard เท่ากับ คล่องตัว ล้ำ นวัตกรรมเพียบ
ถ้าคุณชอบธุรกิจที่ Passive Income ระดับโลก และไม่เสี่ยงหนี้เสียแบบธนาคาร หุ้นสองตัวนี้น่าลงทุนระยะยาว
แต่จำไว้นะ โลกเปลี่ยนเร็ว เทคโนโลยีใหม่ สงคราม หรือการแบนข้ามประเทศ อาจทำให้โมเดลธุรกิจเดิมพังทลายภายในเวลาไม่กี่ปี
สุดท้ายแล้วจะถือ Visa หรือ Mastercard ก็อย่าถือแค่หุ้น แต่ต้องเข้าใจธุรกิจเบื้องหลังบัตรให้ลึกซึ้ง
เพราะคนที่รอดในเกมนี้ไม่ใช่แค่คนที่มีบัตร แต่มักเป็นคนที่อยู่หลังระบบชำระเงินทั้งหมดครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรืออยากรู้เรื่องหุ้นตัวไหนเม้นบอกกันได้ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า กับหุ้นและโลกที่คุณต้องเข้าใจก่อนจะลงทุนค่ะ